Hello student. สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ Student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย และวันนี้ teacher ก็มี conversation ให้ student ได้ดูอีกเช่นเคยค่ะ ตั้งใจดูให้ดีนะคะ
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often. 3. Keep social distancing. 4. Always check body temperature. 5. Wipe your hands with alcohol gel. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Do exercise.
สำหรับการลับสมองของเรานะคะ Student สามารถกดไปที่ลิงก์ของ Word Wall ที่ Teacher ส่งให้ และก็สามารถเข้าไปเล่นเกมลับสมองได้เลยค่ะ
กดเริ่มเลยนะคะ Number one 17 บวก 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม 17 plus 3 equal box 17 บวก 3 ได้เท่าไหร่คะมาดู choice ทางด้านขวามือเลย มี 20 19 แล้วก็ 18 ค่ะ ตอบอะไรคะ เก่งมากเลย ตอบ 20 ค่ะ ต่อไปค่ะ ช่องสี่เหลี่ยมลบ 15 เท่ากับ 5 box minus 15 equal 5 อะไรนะลบ 15 เท่ากับ 5 ตอบอะไรดีคะ มาดู choice ทางด้านขวามือเลย ได้เท่าไหร่เอ่ย ใช่แล้วค่ะ ได้เท่ากับ 20 ต่อไปนะคะ 15 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 24 15 plus box equal 24 15 บวกอะไรนะ บวกเท่าไหร่คะ เยี่ยมมากเลยมาดูสกอร์ของเราค่ะ ได้ 3 เต็ม 3 เลย
ต่อไปเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ Vocabulary Number one how many how many แปลว่า เท่าไหร่ Student อย่าลืมพูดไปพร้อมๆกับ teacher ด้วยนะคะ Number two left.
Left แปลว่า เหลือ Number three, together. Together แปลว่า ด้วยกันค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีด ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเครื่องชั่งสปริงค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้ student ดูที่ด้านบนก่อนค่ะ ด้านบนสุดนะคะ คือจานวางสิ่งของที่จะชั่ง ถ้าเกิดว่าเราอยากชั่งอะไร เราก็เอามาวางที่จานวางได้เลยค่ะ ต่อไปในส่วนของหน้าปัดนะคะ ประกอบด้วยเข็มชี้น้ำหนักค่ะ student เห็นเข็มชี้น้ำหนักไหมคะ สีแดงๆที่ชี้ขึ้นไปทางเลข0นะคะ ต่อไปเป็นตัวเลขแสดงน้ำหนัก ที่จะมีตัวเลข 1 2 3 4 5 อันนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าตัวเลขแสดงน้ำหนัก หน่วยบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม ตัวย่อภาษาอังกฤษจะใช้ตัว K G แต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะใช้กอไก่ 2 ตัวตามด้วยจุดค่ะ เครื่องชั่งน้ำหนักนี้สามารถชั่งน้ำหนักได้สูงสุด 5 กิโลกรัมค่ะ แต่เครื่องชั่งน้ำหนักก็ยังมีหลายแบบนะคะ สามารถชั่งได้สูงสุด 10 กิโลกรัมก็มี หรือ 20 กิโลกรัมก็มีค่ะ ต่อไปเราจะมาดูตัวเลขแสดงน้ำหนักกันค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องกิโลกรัมและขีดใช่ไหมคะ teacher ก็จะมาสอน student นับว่า 1 ขีดอยู่ตรงไหน 1 กิโลกรัมอยู่ตรงไหน มาดูเลยนะคะ ขีดที่ 1 ค่ะ เห็นไหมคะ ลูกศรสีชมพูที่ teacher ชี้ไป เขาเรียกว่า 1 ขีด ต่อไป 2 ขีด 3 ขีด 4 ขีด 5 ขีด 6 ขีด 7 ขีด 8 ขีด 9 ขีด 10 ขีด student เห็นไหมคะว่า 10 ขีดเนี่ย มาตรงกับ 1 กิโลเลย แสดงว่า 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลค่ะ แล้วถ้าต่อไปล่ะ 1 กิโลคือ 10 ขีดใช่ไหมคะ ถ้าเรานับต่อไปก็คือ 11 ขีด เราก็นับต่อไปเรื่อยๆค่ะ 12 13 14 15 นับต่อไปเรื่อยๆเลย แล้วถ้าเกิดว่ามาถึง 2 กิโลล่ะคะ จะเท่ากับกี่ขีด 2 กิโลก็คือ 20 ขีดค่ะ 1 กิโล 10 ขีด 2 กิโล 20 ขีด 3 กิโล 30 ขีด นับต่อไปเรื่อยๆ ทีละ 10 ได้เลยค่ะ Student เห็นเครื่องชั่งทั้งสองนี้แล้วใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงที่ตัวเลข 0 จานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ เข็มชี้ขึ้นไปที่เลข 0 เลย ไม่มีสิ่งของวางอยู่ข้างบนจานด้วย แต่รูปทางด้านขวามือค่ะ เขาเอาข้าวสารมาชั่ง ก็วางลงไปที่จาน ข้าวสารนี้มีน้ำหนัก 1 กิโลกรัม หรือ 1 กอไก่ 2 ตัวแล้วก็จุด เห็นไหมคะว่าสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบเลย ใครจะใช้คำว่ากิโลกรัมก็ได้ หรือใครจะใช้เป็นตัวย่อกอไก่ 2 ตัวตามด้วยจุดก็ได้ค่ะ เรามาฝึกอ่านน้ำหนักกันค่ะ เริ่มจากเราจะอ่านเป็นกิโลกรัมก่อน ให้ student ดูที่องุ่นก่อนค่ะ student ทราบไหมคะว่าองุ่นหนักกี่กิโลกรัม เข็มชี้ไปที่เลข 3 ใช่ไหมคะ แสดงว่าองุ่นหนัก 3 กิโลกรัมค่ะ ต่อไปค่ะ ลำไย ลำไยหนักเท่าไหร่คะ ดูที่เข็มเลยค่ะ เข็มชี้ไปที่เลข 5 ดังนั้นลำไยหนัก 5 กิโลกรัมค่ะ แล้วองุ่นกับลำไยอันไหนหนักกว่ากันหรือว่าเบากว่ากันนะ เก่งมากค่ะ ลำไยหนักกว่าองุ่น หรือองุ่นเบากว่าลำไยนั่นเองค่ะ ที่ลำไยหนักกว่า เพราะว่าลำไยหนักตั้ง 5 กิโลกรัม องุ่นหนักแค่ 3 กิโลกรัมเองค่ะ 5 ก็ต้องมีค่ามากกว่า 3 อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยได้ว่าลำไยหนักกว่าองุ่นนั่นเอง ต่อไปเป็นสับปะรดกับทุเรียนค่ะ แต่student สังเกตที่เครื่องชั่งสิคะ เครื่องชั่งนี้ชั่งสูงสุดได้ถึง 10 กิโลเลยค่ะ ลองอ่านค่าสิคะว่าสับปะรดหนักเท่าไหร่ เข็มชี้ไปที่เลขอะไรคะ เลข 8 แสดงว่าสับปะรดหนัก 8 กิโลกรัม สังเกตคำว่ากิโลกรัมไหมคะ teacher ใช้ตัวย่อค่ะ ต่อไปค่ะ ทุเรียน หนักเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ ทุเรียนหนัก 7 กิโลกรัม อันไหนหนักกว่ากันนะ ใช่แล้วค่ะ สับปะรดหนักกว่าทุเรียน หรือทุเรียนเบากว่าสับปะรดนั่นเอง teacher อยากรู้จังเลยค่ะว่า สับปะรดเนี่ยหนักกว่าทุเรียนอยู่กี่กิโลคะ เท่าไหร่คะ ใช่แล้ว สับปะรดหนักกว่าทุเรียน 1 กิโลกรัมค่ะ เพราะว่าสับปะรดหนัก 8 กิโลกรัม ทุเรียนหนัก 7 กิโลกรัม เมื่อนำ 8 ลบ 7 ก็จะเหลือเท่ากับ 1 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การอ่านค่าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันค่ะ เนื้อหานี้นะคะอยู่ในหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ 300 student สามารถเปิดไปดูได้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คือการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่ง เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นกิโลกรัม เมื่อเราอ่านแล้วเรามาไฮไลท์คำสำคัญไว้ดีกว่าค่ะ Student จะไฮไลท์ตาม teacher ก็ได้นะคะ teacher ไฮไลท์คำว่าการเปรียบเทียบน้ำหนัก เป็นการบอกว่าสิ่งใดหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาอ่านค่าน้ำหนักเป็นขีดบ้างค่ะ เขาชั่งมะเขือเทศกับแตงกวาไว้ใช่ไหมคะ เรามาอ่านค่าของมะเขือเทศก่อนดีกว่า มะเขือเทศหนักกี่ขีดคะ ดูสิคะว่า เข็มเนี่ยชี้ไปที่ขีดไหน ชี้ไปที่ขีดที่1ใช่ไหมคะ แสดงว่ามะเขือเทศหนัก1ขีดค่ะ ต่อไปแตงกวา ดูที่เข็มสิคะว่าชี้ไปที่ขีดไหน ลองนับดูนะคะว่าได้กี่ขีด ใช่แล้วค่ะ แตงกวาหนัก 9 ขีดค่ะ ต่อไปค่ะ ปลากับแตงโม อ่านค่าของปลาก่อนค่ะ ยังจำได้ไหมคะ teacher บอกว่า 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 10 ขีด แต่ว่าเข็มเนี่ยชี้เลยเลข 1 มาแล้ว เพราะฉะนั้นเรานับต่อได้เลยค่ะ student 10 แล้วก็ 11 ดังนั้นปลาตัวนี้นะคะหนัก 11 ขีดค่ะ 11 ขีดหรือว่า 1 กิโลกรัม 1 ขีดนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ แตงโม แตงโมหนักกี่ขีดคะ เข็มชี้มาที่เลข 2 ใช่ไหมคะ 1 กิโลกรัมหนัก 10 ขีด แล้ว 2 กิโลกรัมล่ะคะ จะหนักกี่ขีด
เก่งมากเลยค่ะ แตงโมหนัก 20 ขีดค่ะ หรือ 2 กิโลกรัมนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ การบอกน้ำหนักเป็นขีด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ student สามารถเปิดไปที่หน้า 304 ได้เลยนะคะ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก 10 ขีด การบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ อาจบอกเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัมค่ะ มาไฮไลท์คำสำคัญเลย Teacher ไฮไลท์เสร็จแล้วค่ะ Teacher ไฮไลท์คำว่าน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับน้ำหนัก 10 ขีด การบอกน้ำหนักอาจบอกเป็นขีดหรือเป็นกิโลกรัมค่ะ และวันนี้ Teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้ student ทำด้วยค่ะ แบบฝึกหัดของเราในวันนี้นะคะ จะอยู่ในเว็บ Kahoot ค่ะ Student กดไปที่ลิงก์ของ Kahoot และก็เข้าไปทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามันสนุกขนาดไหนก็อย่าลืมเข้าไปทำนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกัน Teacher ขอฝากให้ Student ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ